เอากุ๊กจีนมาทำอาหารฝรั่งตะวันตก มันก็เลยเกิดอาหารสไตล์กุ๊กช็อป อาหารฝรั่งที่ไหนใส่ซีอิ๊วดำ
มีไหมไม่มีอยู่แล้วนะ
นี่ไงกุ๊กช็อป
อร่อยเลย
โอ้โห ขอบคุณครับ
จริงๆครับ
สูตรของกุ๊กช็อปเนี่ยเขาใส่ซอสมะเขือเทศ หรือ ketchup อะ
นี่ นี่
เอาเอางี้แล้วกันฮะ เราเป็นคนดื่มอยู่แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยแล้วกันครับ
นี่ผมถ่ายแล้วนะแดนเนรมิต
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แดนเนรมิตนะฮะ เราเนี่ยในฐานะที่เป็นช่องแดนเนรมิตเนี่ย ผมไปกินอะไรที่ไหนหรือว่ามีอะไรเด็ดๆเนี่ย ส่วนใหญ่ผมก็จะเอามาเล่าต่อนะบางทีเราก็มาทำนะ เวลาใครถามผมเนี่ย ผมจะมีอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกเสมอก็คือว่าผมชอบทำอาหาร ผมทำอาหารเก่งไหมไม่รู้ผมแต่ผมว่าผมทำอาหารอร่อย ทีเนี้ยหลายคนอาจจะยังไม่รู้ คุณพ่อผมเนี่ยเป็นคนเยอรมัน ส่วนแม่ผมเนี่ยเป็นคนไทยเชื้อสายจีน มันจะมีความ mix ในวัฒนธรรมค่อนข้างสูง อย่างเช่นสปาเกตตี้ซอสเนื้อเนี่ย บ้านผมเนี่ยผมว่าสปาเกตตี้ซอสเนื้อบ้านผมมันก็ไม่เหมือนบ้านอื่น บ้านผมจะใส่ทั้งหมูและเนื้อลงไป แล้วก็รสชาติมันจะออกแบบ mix ไม่ได้ฝรั่งจ๋าเขาก็จะบอกว่าเนี่ยรสชาติแบบเนี้ยเขาได้มาจากร้านดังๆ ตอนเราเด็กๆเนี่ยเราก็โตมากับร้านพวกนี้ เมนูที่ผมคิดออกเลยมันก็จะมีแบบสเต็กเนื้อสัน สตูลิ้นวัว ไอ้พวกสตูทั้งหลายเนี่ยมาสไตล์นี้เลย เหมือนซุปผักใสๆหน่อย ใส่น่องไก่ ใส่แครอทใส่มันฝรั่งอะไรลงไปอย่างเงี้ย ตอนนี้หลายคนน่าจะนึกภาพออกตามนะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกร้านประเภทเนี้ยนะครับว่ากุ๊กช็อป พอพูดถึงกุ๊กช็อปปุ๊บผมยังเฮ้ยคำเนี้ยตอนเด็กๆเราได้ยินบ่อยมาก นี่คือข้อมูลเลยนะ ยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะ ซึ่งจบลงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า กุ๊กจีนอพยพมาอยู่เมืองไทย แล้วให้บริการชาวต่างชาติในเมืองไทย อาหารกุ๊กช็อปเลยก้าวเข้าสู่จุดรุ่งเรืองในยามที่ประเทศไทยพยายามปฏิรูปประเทศเพื่อเป็นรัฐสมัยใหม่ในสมัยรัชกาลที่ห้า ประเทศตะวันตกช่วงนั้นก็เลยเข้ามาในเมืองไทยเยอะ และเวลาเขาต้องกินเลี้ยงกันเนี่ยจะไปกินเลี้ยงอาหารไทยอาหารจีนมันก็ดูธรรมดาถูกป่ะ นี่แหละก็เลยกลายเป็นอาหารแบบประยุกต์ที่เอากุ๊กจีนมาทำอาหารฝรั่งตะวันตกมันก็เลยเกิดอาหารสไตล์กุ๊กช็อป ในนี้มีบอกด้วยว่าอาหารเด่นๆ รสชาติของวันวานกุ๊กช็อป เช่น pork chop สเต็กสลัด สตูลิ้นวัว
โทรหาแม่ไหม
ถั่วแม่อะ
แล้วเข้าปากเนี่ย
โทรกลับเดี๋ยวโทรกลับอ่าเดี๋ยวผมรู้ละเดี๋ยวโทรหาพ่อแทนแล้วก็อ่าป้า
ครับ
ครับผมวันก่อนที่เราไปกินข้าวตรงมเหศักดิ์สุรวงศ์กันน่ะแล้วพูดถึงร้านที่แบบเมื่อก่อนฝรั่งชอบมากินป้าบอกว่าอ๋อร้านนี้ไงที่แบบลุงเอสโกเนี่ยมีอะไรก็จะเลี้ยงที่นี่ตลอด
สีลมภัตตาคาร
คือร้านนี้เมื่อเมื่อก่อนคือฝรั่งฝรั่งจะมากินเยอะเลย
ใช่เขาก็จะมีอาหารแบบอาหารไทยสำหรับฝรั่งอ่ะ
อาหารไทยสำหรับฝรั่งอ่ารสชาติก็จะเป็นแบบชาติอาหารฝรั่งไทยๆหน่อย
อ่า
ถ้านึกถึงเมนูมีอะไรบ้าง
ก่อนที่ต้องมีก็คือไก่ผัดมะม่วง
ไก่ผัดมะม่วงอันนี้อาหารฝรั่งเหรอ
โอ้ยฝรั่งก็ชอบมากนะ
<laughs> ขอสายมาม่าหน่อยฮัลโหลมาจะถามว่าตอนเด็กๆเนี่ยอาม่าเนี่ยแล้วก็บ้านอาม่าเนี่ยเรียกป้าว่าอะไร
อังมอดิ
และเขาเรียกแดนนี่ด้วยไหม
ก็ใช่ดิอังมออังมอก็เป็นฝรั่งผมแดงผมแดงมอคือผม
อ่าพวกหัวเนี่ย อ๋อมอคือผมขอบคุณครับ
โอเค
โอเค bye bye สวัสดีครับไหนๆก็ไหนๆนะฮะวันนี้อั้งม้อหัวแดงวันนี้เป็นหัวทองแปลงร่างจะเข้าครัวทำอาหารสไตล์กุ๊กช็อปนะฮะเผื่อใครที่ดูอยู่นะและคิดถึงบรรยากาศเหล่านี้อาจจะเอาไปทำตามได้ผมว่าจริงอาหารพวกนี้ทำไม่ยากอ่ะและรสชาติมันจะแบบจัดกว่ารสชาติอาหารฝรั่งที่เป็นแบบ fine dining ลุยกันสักตั้งดีกว่ามาตั้งเตา อ่ะมาผมเตรียมเรียบร้อยนะฮะวัตถุดิบวันนี้ผมบอกเลยว่าน่ากินมากทำคนเดียวกินคนเดียวมันก็จะดูเหงาเหงานะวันนี้นะผมเลยได้คนหนึ่งที่ต้องเรียกว่าเป็นสุดยอดของวงการนะฮะและถ้าสมมุติพูดถึงไลฟ์สไตล์ในสมัยก่อนเนี่ยผมว่าไม่มีใครเกินเบอร์ท่านนี้ <laughs> รุ่นพี่ผมเองพี่หมึกสวัสดีครับ ผมพูดถูกไหมคือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่า พี่หมึกก็คือคุณพ่อของพี่แม็ปดีเจแม็ปนั่นแหละนะครับนี่คือพี่หมึกนะฮะสุดยอดดีเจนะครับคือจริงๆต้องบอกว่าไลฟ์สไตล์ในสมัยก่อนเนี่ยพี่หมึกเนี่ยโตมาต้องใช้คำว่ายุค เจ็ดสิบ แปดสิบเก้าสิบ
อ่ะถูกถูก
อาหารมันเป็นแบบนี้ถูกไหมฮะ
ถูกถูกครับใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะเป็นกุ๊กช็อปให้พี่หมึกเองอ่า
ดีเลยผมหิวของแล้ว
ครับมา กุ๊กช็อปเนี่ยเขาต้องใส่ไอ้พวกนี้เขาชอบแบบนี้มากเลยนะตอนเด็กๆผมยังจำได้นะเขาจะตั้งไอ้ขวดพวกนี้ซอสไก่งวงอะ Worcester sauce
อ๋อ อ่า อ่าอ่าฮะ
นะครับอันนี้เป็นขั้นตอนการหมัก นี่
นี่ครับเกล็ดขนมปังเนี่ยมันช่วยทำให้สีสวยเนาะ
ใช่ครับแล้วมันจะมี texture
สีดีทีเดียวครับว้าว
โอ้
แทนแทนแท
โอ้โห
เอ๊
สมัยก่อนถ้าสมมติแบบนึกถึงกุ๊กช็อปเนี่ยเขาจะอยู่ย่านไหนของกรุงเทพบ้างครับ
สีลมใกล้กับวัดแขกถูกต้อง
แล้วก็จะมี รถสวยๆมาจอด
อ่าที่หน้าร้าน
มีคุณหญิงคุณนาย
ถูกถูกต้อง
นายฝรั่งอะไรก็เดินเข้ามาจากสถานทูตก็เดินเข้ามาวนกันเข้ามา
อะไรอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น อย่างนั้น ใช่ใช่ pork chop แบบนี้เวลาก็เสิร์ฟแล้วจะมีน้ำเกรวี่นะครับแล้วจะมีถั่วลันเตารสชาติของเกรวี่ของถั่วลันเตาเนี่ย
อ่า ครับ
มันจะเค็มๆมันๆอร่อยแบบ
อย่างนั้นเดี๋ยวผมทำทำน้ำเกรวี่แบบสไตล์นี้ดีไหมฮะ เครื่องปรุงนะฮะก็มีเกลือพริกไทยผงปรุงรสนะครับซอสถั่วเหลือง
อ่าฮะ
ซีอิ๊วขาว
ครับ
วูสเตอร์ซอสอ่าเนี่ยจะเห็นนะว่า mix กันละฝรั่งกับจีน
ผมวุ้นเส้นซอสต้องมาด้วย ใช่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 
รวมถึงซีอิ๊วดำอาหารฝรั่งที่ไหนใส่ซีอิ๊วดำนี่ไงกุ๊กช็อปนะฮะแล้วก็ใส่ถั่วลันเตาลงไป
มีไหมไม่มีอยู่แล้วนะ โอเค
โอ
เอ้ออันนี้ละ
ได้ ได้ได้ได้
ใช่แล้ว
ตบท้ายด้วยเหล้าจีนนะฮะ โอ้ยนี่ฮะ
โอ้ดีมาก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 
มาถึงเวลาชิมนะครับ
คุณก็ไม่ได้หมักนานเท่าไหร่นะ
ครับ ไม่นานเลยครับ
แล้วผมดูทรงแล้วเนี่ยผมว่าไอ้แดนนี่นี่เคยทำหรือเปล่าวะไอ้หมูเนี่ยถ้ามันแข็งซะจบ
จบเลย
แต่นี่มันมันโอ้โห อร่อยเลย
โอ้โหขอบคุณครับ
จริงๆครับ
อ่ะเมนูต่อไปนะครับนี่ขาดไม่ได้ของกุ๊กช็อปคือสตูลิ้นวัวเอ้
Yes
ยมาครับหอมใหญ่มันฝรั่งแครอทแล้วก็เป็นพวกน้ำสต๊อกแล้วก็ลิ้นวัว
<laughs> อ่า
สูตรของกุ๊กช็อปเนี่ยเขาใส่ซอสมะเขือเทศหรือ ketchup
นี่ นี่นี่
ซึ่งปกติเนี่ยจีนเนี่ยไม่มีอยู่แล้วฝรั่งก็ไม่มีมันเลยกลายเป็นเหมือนเมนูลูกครึ่ง
จีนไม่มีไม่มี
เราก็ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปนะฮะอย่าเพิ่งใส่เยอะอ่ะใส่ปากลงไปแค่นี้ก่อนระหว่างนี้ผมว่าทำอีกเมนูหนึ่งไปด้วยเลยนี่
อืม โอเคแค่นี้ก่อน อืมอืมอืมโอ้โห
สลัดเนื้อสันนี่เราเริ่ม advance เนื้อสันนะครับง่ายๆนะครับ basic เลยเกลือพริกไทยแม็กกี้
ผงปรุงรสแม็กกี้
หมักยิ่งนานมันก็จะยิ่งดีหมักเนื้อทิ้งไว้นะครับระหว่างนี้เราก็เตรียมผัก
อืม
ระหว่างเรารอสตูนะครับให้ผักมันนิ่มเนี่ยนะครับผมเปิดไฟเลยนะฮะไฟเลยนะครับ
โอเค
สอง
เนี่ยแหละตอนทอดตอนเนี้ยสำคัญมากเลยสูตรเนี้ย
ใครไม่กินเนื้อก็หมูแทน นี่ เมนูนี้เป็นสลัดเนื้อสันนะฮะ
อันนี้ ครับ
เนื่องจากเราเป็นเมนูลูกครึ่งฝรั่งจีนผมเลยเสิร์ฟด้วยตะเกียบนี่
<laughs> ลายจริง
อ่ะนี่ก็เป็นน้ำสลัดนะครับน้ำสลัดก็จะมี
แล้วก็ต้องมีอีกหนึ่งใช่ครับตรงนี้เลยครับ
น้ำส้มสายชูพริกไทยเกลือนะครับ
จุยซี่ของที่อยู่ในเนื้อวัวเนี่ยมันมาเจอกับน้ำสลัดแล้วก็มีแบบน้ำที่อยู่ในผักอ่ะ
อืม
มันผสมกันเวลามันต้องเคี้ยวพร้อมกันกันนี่ผมว่าไอการกินแบบนี้ถ้าเกิดว่ากินแบบเนื้อคำหนึ่งผักคำหนึ่งไม่ได้ว่ะ
ครับ ไม่ได้ กลับมาที่สตูลิ้นวัวนะครับก่อนจบเนี่ยนะครับเบาไฟลงหน่อย
เบาไฟ
แล้วก็ผสมแป้งแป้งมันฮ่องกงพอลงปุ๊บเนี่ย
คน
คนทันทีนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่า สุดยอดครับ ดูดีมากครับ
แดนเนรมิตนี่มันเนรมิตออกมาได้แบบไม่น่าเชื่อเหมือนกันครับว่าอยู่ดีๆกลับกลายเป็นแบบ
โอ้โห ครับ
กุ๊กช็อปขึ้นมาเฉยๆ
แดนเนรมิตกุ๊กช็อปเป็นไงครับ
ลงตัวมากๆนะครับระหว่างมันฝรั่งหอมหัวใหญ่แครอทน้ำสต๊อกแล้วก็ซอสคัชชับที่ต้มเคี่ยวกันประกอบกับรสชาติใน
ครับ
ลิ้นวัวที่มันออกมาผสมผสานกลมกล่อมลงตัวเลยแหละครับ
โอ้
ประมาณสักเซนหนึ่ง <laughs> ชมตัวเองพูดมาพูดมาพูดออกมาพูดออกมาพูดออกมา
อร่อยมาก มันอร่อยจริงๆสุดครับ
คุณหมักได้ดีมากก็คือว่ากลิ่นสาบเนื้อกับลิ้นวัวเนี่ยมันน้อยมาก
ครับ ผมขอทำเมนูปิดท้ายได้ไหมครับนี่
เมนูปิดท้ายเนี่ยนะครับ
เครื่องมันติดคือจริงๆอันนี้ถือว่าเป็นเมนูที่เขาเรียกว่าเป็น twist หรือว่าเป็นเมนูแบบฟิวชั่นนี่คือปาท่องโก๋ทรัฟเฟิล ซึ่งเดี๋ยวผมบอกตรงนี้นะว่ารสชาติแบบนี้กำลังกลับมาแต่กลับมาในบรรยากาศใหม่ๆ modern ด้วยคลาสสิกด้วย
อ่า
แล้วก็มีทุกอย่างที่แบบเป็นไลฟ์สไตล์สำหรับ
ฮะ
คนทุกยุคทุกสมัยไปได้คือร้านเนี่ยเขาจะชื่อว่าร้านอั้งม้ออยู่สุขุมวิทสามสิบแปดแล้วก็มีค็อกเทลบาร์มีไวน์บาร์
โอเค
cigar bar
โอ้โห
โอ้ แล้วก็มีเมนูที่เขามา twist เช่นเนี่ยที่ผมจะทำให้ก็คือปาท่องโก๋ซอสทรัฟเฟิลมันจะเป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นในบ้านเรา ผมใส่เนยลงไปนะครับกระเทียมหัวหอมเนี่ยลงเลยครับ ไวน์นะฮะเอาเอางี้แล้วนะฮะเราเป็นคนดื่มอยู่แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยแล้วกันครับ อ่าตามด้วยน้ำซุปนะฮะ cooking cream ครับ
ออก cooking cream
ระหว่างที่เราทำซอสนะครับผมจะเอาปาท่องโก๋ไปใส่
อบ
อบนะครับ
ว้าว
นี่ ผมใส่เลยแล้วกันนะครับ
เอา ไว้หน่อยไหม
เสร็จแล้วครั
โอเค
บนี่ งั้นเรายกแบบฮอทดอกเลยดีไหมฮะ
ผมรออยู่ครับแดนน
อ้าวมาครับมาแล้วครับโอ้ยขออนุญาตชนหนึ่งทีครับเอ
ี่ ได้เลยครับแดนนี่ครับ
อ เราจะเดาไม่ออกไงคือถ้าเป็นขนมปังเรายังพอเดาออกมันจะไปยังไง
ถูกต้องว่าเป็นฝรั่งไปเลย
พอเป็นปาท่องโก๋เฮ้ย มันดีอ่ะ
อื้อหือ อร่อยมากครับอร่อยมากๆ
ว้าว อันนี้คือเราเอามาลองทำเองนะครับมันยังขนาดนี้แล้วถ้าให้เชฟใหญ่เขาทำอ่ะ เร็วๆนี้ครับผมทุกคนจะได้กลับมาอีกครั้งกับความทรงจำเดิมๆและมันไม่ใช่แค่ความทรงจำเดิมมัน twist แบบนี้ไงมันทำให้เรายิ่งสนุกนี่เอาง่ายๆวันนี้ผมยังเอามาแค่ของคาวนะครับเขายังมีของหวานที่ต้องบอกว่าเทพๆอีกเพียบร้านนี้จะเปิดวันที่เก้าเมษายนนี้แล้วและบรรยากาศบอกเลยว่ามันสวยมากแล้วก็อยู่ใจกลางเมืองแต่รับรองว่าร้านนี้คอนเซปต์ดีมากและมันจะทำให้ความทรงจำเดิมๆกลับมาแล้วไปกันได้ทุกยุคทุกวัยร้านนี้นะครับคืออาหารจีนลูกครึ่งฝรั่ง
อั้งม้อ
อั้งม้อนี่ไงเนี่ยจีนลูกครึ่งฝรั่งไงต้องไปกันนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามด้วยไม่ว่าจะเป็น
โอเค
Facebook Fanpage ไอ จี แล้วก็มี ไลน์ Official ด้วยนะครับอั้งม้อ
อืม
ดอท บี เค เค นะครับอ่ะวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณพี่หมึกมากๆนะครับวันนี้
ขอบคุณแดนนี่ขอบคุณอั้งม้อขอบคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม
ครับ
enjoy มากครับ
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเอาเอาสูตรพวกนี้กลับไปทำที่บ้านผมว่าก็สนุกนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าวันที่เก้าไปเจอกันที่อั้งม้อนะโอเควันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ได้เลยครับ สวัสดีครับ
พี่หมึกปีนี้อายุเท่าไหร่ครับผมขออนุญาตเสียมารยาทถามครับ
ปีนี้หลักเจ็ดครับแดนนี่
ครับ จริงเหรอ
จริงครับไม่ใช่แซยิกนะครับแซยิกนี่คือหกสิบใช่ไหมครับ
หกสิบห้ารอบแม่
แต่นี่ถ้าเบอกว่าหกรอบนี่ซอยยิกครับ
เฮ้ย